สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับครูอุ้มก็จะพานักเรียนมาทำ กันต่อในข้อที่3นะครับของแบบฝึกหัดที่ 1.30 นะครับในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกการลบการคูณการหารเศษส่วน 2 ขั้นตอนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับเหมือนเดิมนะครับนักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปและที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ เรามาลุยกันต่อกันในข้อที่ 3 เลยนะครับ ข้อที่ 3 โจทย์บอกว่าแม่ค้าซื้อกุ้งแห้งนะครับ 15 กิโลกรัม ซื้อกุ้งแห้งมา 15 กิโลกรัมนะครับ นำมาแบ่งใส่ถุงแบ่งใส่ถุงถุงละเท่าไหร่ครับเศษ1/4 กิโลกรัมนะครับ พอแบ่งใส่ถุงแล้วมาขายครับเอามาขายถุงละเท่าไหร่ครับ250 บาท คำถามคือ ถ้าแม่ค้า ขายกุ้งแห้งทั้งหมดจะได้เงินกี่บาทนะครับ พอเราอ่านโจทย์แล้ววิเคราะห์โจทย์แล้วนะครับเราก็มาแสดงวิธีคิดกันว่าเราจะมีวิธี คิดยังไงถึงจะได้คำตอบนะครับวิธีคิดนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ หาจำนวนถุงที่ใส่กุ้งแห้งใช่ไหมครับ หาจำนวน ถุง ที่ใส่ กุ้งแห้ง จากปริมาณกุ้งทั้งหมด วิธีการก็คือ หาจำนวนถุงที่ใส่กุ้งแห้งก็คือเอา อะไรครับ จากปริมาณ ก็คือ ปริมาณกุ้งแห้งทั้งหมด แห้ง ทั้งหมด นะครับ หารด้วยปริมาณกุ้งแห้งที่แบ่งใส่ถุงใช่ไหมครับ หาร ด้วย ปริมาณ กุ้งแห้ง ที่แบ่งใส่ถุง นะครับ ที่แบ่งใส่ ถุง ถุงละเท่าเท่ากัน ถุงละ เท่าเท่ากัน นักเรียนพออ่านออกนะครับ ทีนี้ เราก็นำหาจำนวนเงินของ ที่แม่ค้าขายกุ้งแห้งทั้งหมดนะครับ สเต็ปที่2ก็คือ หา จำนวนเงิน ที่แม่ค้าขายกุ้งแห้งทั้งหมดนะครับที่ หาจำนวนเงินที่ แม่ค้านะครับ ขาย กุ้งแห้ง ทั้งหมดนะครับ หายังไงก็คือโดย นำจำนวนถุงที่บรรจุกุ้งแห้งก็คือนักเรียนต้องนำ จำนวน ถุงที่ บรรจุ กุ้งแห้ง นะครับ คูณใช่ไหมครับ คูณกับ ราคา กุ้งแห้งแต่ละถุง ราคา นะครับคูณกับ โดยนำจำนวนกุ้งแห้งบรรจุกุ้งแห้งแต่ละ ถุงใช่ไหมครับ เดี๋ยวกลับมาละ โดยนำจำนวน ถุงที่บรรจุกุ้งแห้งคูณกับราคาขาย กุ้งแห้งแต่ละถุงราคาขาย เริ่มเบลอแล้ว ราคาขาย นี่ คำว่ากุ้งหายจะแห้งอย่างเดียวเลย ราคาขาย กุ้งแห้ง ใช่ไหมครับ แต่ละถุง โอเค นี่ก็คือวิธีการคิดนะครับก็คืออันดับแรกเลย เราต้องหาจำนวนถุงที่ใส่กุ้งแห้งก่อนว่าได้กี่ถุงใช่ไหมครับวิธีการก็คือเอาจำนวนกุ้งแห้งทั้งหมด หารนะครับหารด้วย นี่ครับ หารด้วย อะไรครับปริมาณกุ้งแห้งที่เราแบ่งใส่ถุงถุงละเท่าเท่ากัน ก็คือเอา15หารด้วยเศษ1ส่วน4นะครับเราก็จะได้จำนวนถุงมา พอได้จำนวนถุงแล้วเราก็ต้องหาจำนวนเงินนะครับก็คือเอาจำนวนถุงที่ได้มาคูณกับ250เพื่อหายอดขายนะครับจำนวนเงินที่ขายได้ทั้งหมดนะครับ วิธีคิดก็ประมาณนี้นะครับต่อไปเรามา แสดงวิธีทำกันนะครับพื้นที่เหลือเยอะ ลืมเปลี่ยนสีปากกา นักเรียนก็ต้องวิเคราะห์นะครับฝึกวิเคราะห์ วิธีทำนะครับ แม่ค้าซื้อกุ้งแห้ง แม่ต้องไม่เอกสิ มืนไป แม่ค้า ซื้อกุ้งแห้ง กุ้งแห้งเท่าไหร่ครับ15 กิโลกรัม ต่อไปนำมาแบ่งใส่ถุงถุงละ นำมา แบ่งใส่ถุงนะครับ ถุงละ เท่าไหร่ครับ เศษ1ส่วน4ใช่ไหมครับ ถุงละเศษ1ส่วน4โจทย์บอกว่าเศษ1ส่วน4กิโลกรัม นะครับ จะแบ่ง กุ้งแห้ง ใส่ถุงได้นะครับก็จะ แบ่ง กุ้ง แห้ง ใส่ ถุง ได้ ใส่ถุงได้ก็คือเอา15ใช่ไหมครับ หารด้วย เศษ1ส่วน4การหารไม่มีอยู่จริงก็เป็น15คูณกับ เศษ4ส่วน1ก็คือถ้าเปลี่ยนจากหารเป็นคูณก็ต้องกลับส่วนเป็นเศษใช่ไหมครับ ตอนนี้เราจะหาถุงหน่วยก็ต้องเป็นถุงนะครับ ก็จะเป็น15คูณ4ส่วนด้วย1ส่วนเป็น1เขาก็ไม่นิยมอยู่แล้วนะครับ15คูณ4ก็เป็น60นะครับ เดี๋ยว เป็น60นะครับ4 5 20ใส่0ทด2 4 1เป็น4ก็เป็น60แสดงว่าได้60ถุงนะครับ พอเรารู้จำนวนถุงแล้ว นักเรียนรู้จำนวนถุงแล้วทำไงต่อครับ ก็เอาจำนวนถุงไปคูณกับ ราคาใช่ไหมครับราคาที่ขายแต่ละถุง เราก็ต้องบอกว่าแม่ค้าขายกุ้งแห้งถุงละ กุ้งแห้ง ถุงละเท่าไหร่ครับถุงละ250 บาท โจทย์บอกว่า ขายถุงละ250 บาทนะครับ ทีนี้ ถ้าแม่ค้าขายกุ้งแห้งทั้งหมดจะได้เงิน ถ้า แม่ค้าขาย กุ้ง แห้งนะครับ ทั้งหมด จะได้เงิน จะได้เงิน ทำยังไงครับนักเรียนต้องทำยังไงเอ่ย เราก็ต้องเอา จำนวนถุงก็คือ60ใช่ไหมครับ คูณกับอะไรครับ ราคาขายถุงละ250นะครับ เราก็ตั้งคูณกันปกติเลยนะครับ ขอใช้ปากกาสีแดงในการทดแล้วกัน ขอตรงนี้แล้วกันนะครับ 250 คูณกับ 60 ตั้งคูณปกติเลย0คูณอะไรได้0เขียนไว้รอเลย นะครับ ต่อไป6คูณ0ได้0 6คูณ5เป็น30ใช่ไหมครับเป็น30ต้องใส่0ทด3สิ เป็น30นักเรียนก็ต้องใส่0ทด3ต่อไป6 2 12บวก0ทด3ก็กลายเป็น15นะครับ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 15,000 บาทนั่นเองนะครับ 15,000 บาท นะครับ เราก็จะตอบได้เลยนะครับ ถ้าแม่ค้าขายกุ้งแห้งทั้งหมดจะได้เงิน ถ้าแม่ค้า ขาย กุ้ง แห้ง ทั้งหมด จะ ได้เงิน งอเงินเท่าไหร่ครับ 10,000 ใช่ไหมครับ ได้เงิน ก็คือ 15,000 บาท นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครูอุ้มก็มองว่าไม่ยากนะครับทำไปทีละสเต็ปทำไปทีละขั้นตอนนะครับ สำหรับข้อที่3ก็เรียบร้อยนะครับ นักเรียนก็ต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับติดตามคลิปของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับต่อไปก็ คลิปต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัด ต่อไปนะครับ ไงก็สวัสดีครับ